โอ้วันนี้มีแมคโครให้ดูด้วยฮะ เฮ้ยแมคโครแมคโคร โอ้เจอรถหล่อฮะ Xmax เอส พี ฮะ โอ้โหผู้สาวฮะ มองที่กระจกหลังนะ ด้านขวาด้านขวานี่ผู้สาวนักเรียนนะ สาวนักเรียนมองมาที่รถผมด้วย โอ้โห เฮ้ย Xmax เยอะเว้ยวันนี้ เฮ้เฮ้เฮ้ สวัสดีครับอยู่กับผม Phatพาไป สวัสดีช่วงเลิกงานนะ สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที บ่ายวันนี้อ่ะบ่ายวันนี้ก็ถูกแล้วแหละเออ <laughs> บ่ายนี้ก็แดดค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนเดิมฮะ สามสิบสององศา ดีกว่าเมื่อวานนะเมื่อวานนี่สามสิบสี่อะ วันนี้ก็รู้สึกเย็นๆนะตอนนี้ หรือว่าลมหนาวลงมาอีกแล้วเนี่ย พอได้รู้สึกนะพอได้รู้สึกนะถ้าขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย ลมมันปะทะเราเนี่ยรู้สึกได้ถึงลมเย็นๆนะ ขวาโอเคซ้ายโอเค บรรยากาศยามเย็นเนี่ยที่อมตะซิตี้ชลบุรี ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่านะ เหมือนเดิมอีกเช่นเคย วันนี้เราจะเจออะไรบ้างนะระหว่างทาง เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะ สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีฮะเริ่มออกเดินทาง อัปเดตครับอัปเดตแล้วคลัง warehouse ฮะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ มุงหลังคาก็น่าจะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ warehouse เนี่ยทำง่ายครับไม่ค่อยมีอะไรหรอก มุงแค่หลังคาก็โอเคแล้ว น้องซ่าผมวันนี้ก็เงาวิบวับเลยนะ ต้องขี่ด้วยความระมัดระวังหน่อยฮะ <laughs> รถใหม่นะ รถไม่ใหม่หรอกรถเก่าแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่ง ลงน้ำยาลงแว็กมา โอ้วันนี้มีแมคโครให้ดูด้วยฮะ เฮ้ยแมคโครแมคโคร น่าจะมีปลาไหลเยอะนะเนี่ย โล่งเลยฮะ ต้นกกอะก็เรียกต้นกกไหม ต้นทูบอะต้นทูบ รีบไปฮะรีบไปรถเขาจะเลี้ยว โอ้โหกลิ่นขี้โคลนนี่รุนแรงมากฮะ กลิ่นนี้เนี่ยปลาน่าจะเยอะฮะ นี่ฮะ เปรียบเทียบนะ หลังเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นี่ถ้ายังไม่ไม่ กำจัดออกก็จะเป็นแบบนี้ฮะรกมากฮะ ก็ต้องกำจัดช่วงนี้แล้วช่วงหน้าแล้ง แต่ชลบุรีไม่มีแล้งฮะน้ำมีตลอดฮะ เฮ้ยรถ รถมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้เขาจะกลับรถแล้วเขาจะกลับรถ แหมบรรยากาศช่วงนี้ก็ผู้บ่าวอีเทคนะกำลังเลิกเรียนนะ เดี๋ยวดูซิบ่าวอีเทคนี่มีรถหล่อๆไหม รถเยอะฮะแซงไม่ได้เลย นู่นนะติดยาวนู่นเลย ไปเรื่อยๆนี่แหละ ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งอะ <laughs> มุกนี้เนี่ยใช้ใช้ได้อีกนานนะรถขายโอ่งเนี่ย โอ้คันนี้เขาจะเลี้ยวแล้วเขาเปิดไฟเลี้ยวแล้ว เปิดไฟเลี้ยวผมก็แซงเลยนะอ่า เปิดไฟเลี้ยวอย่างนี้ก็โอเคอะ ถือว่าคุณทำดีมากฮะ ปฏิบัติตามกฎช่วยลดอุบัติเหตุโอ้โหสโลแกน <laughs> โรงงานผมก็ดีอย่างนี้ฮะเลิกก่อนชาวบงชาวบ้านเนาะ การจราจรก็ โอ้ผมไม่ชอบเลยพวกรถแต่งแล้วไฟเลี้ยวแบบเนี้ย ไฟเลี้ยวมันมองไม่เห็นนะ ไฟเลี้ยวมันต้องสีเหลืองนะอันนั้นมันสีแดงครับเมื่อกี้ผมก็นึกว่าไฟเบรก <laughs> โอ้ โอ้วันนี้เขาไม่ปิดทางนะ อุ้ยเสียงบึ้มบึ้มเสียงบึ้มบึ้ม บึ้มแบบนี้น่าจะเวฟอะ ถ้า Xmax มันต้อง เบสมันต้องหนักกว่านี้ โอ้โห ผู้รอบรู้ <laughs> รู้ได้ ยันเสียงอะ เสียง Xmax กับ Forza เนี่ยเบสจะหนักมากครับตึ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 บ เข้าอุโมงค์แล้วยิ่งลั่นเลยฮะ เวฟคันนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนะ น่าจะมีลูกโตฮะ เขาขายอะไรเนี่ย ทำไมลูกค้าเยอะจังเนี่ย อืมแดดแรงมากฮะ สะท้อนมาที่ถนนนะ แล้วก็ยิงกลับมาที่ผมอะโอ้โห โอ้ Xmax ครับ Xmax Xmax สองพันยี่สิบสามโอ้แต่เป็น Xmax สายครอบครัวนะ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมันดูวุ่นวายอย่างเงี้ย รถ รถติดบรรลัยเลยฮะ โอ้เจอรถหล่อฮะ Xmax เอส พี ฮะ โอ้นี่มันตัวแต่งพิเศษเลยนะ ว้าว ไฟเขียวไฟเขียว โอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เออเมื่อกี้ว่าจะหมดปลอกซะหน่อยอะ <laughs> ไม่ทันนะโอ้โหได้จอดคู่กับ Xmax หล่อๆเลยฮะ โอ้บึ้มบึ้มเมื่อกี้คลิกคันนี้เองฮะ แต่ฝั่งนี้นี่หล่อมากฮะ เต็มระบบฮะ โชคโอลิงนะ โชคโอเลี้ยงอะ กระจกหลบจา โหลดหน้า ขาตั้งโหลดนะ เบาะปาด <laughs> เต็มระบบครับเต็มระบบ ไม่ต้องคาร์บอนก็หล่อได้ฮะเดิมๆนะ เงาดีฮะเงาดีดูสะอาดมากนะ โอ้ฝั่งนี้ก็ Xmax นะ แต่ฝั่งนี้สวยกว่า <laughs> โอ้โหผู้สาวฮะ มองที่กระจกหลังนะ ด้านขวาด้านขวานี่ผู้สาวนักเรียนนะ สาวนักเรียนมองมาที่รถผมด้วย ธรรมดานะรถมันสวยอะ <laughs> คิดไปเองอะ ไอ้บ้านี่หลงตัวเองเลย เฮ้ยข้างหน้าไฟเขียว เฮ้ยทันไหมเนี่ยโอ้ข้างหน้าก็ Xmax ฮะ โอ้ เอส พี เหมือนกันเลย สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรื่องออกตัวเนี่ย Forza เขาคือ number one นะโอ้ โอ้โหเฮ้ย Xmax เยอะเว้ยวันนี้ ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย เปิดไฟเลี้ยวเนี่ย เอาไป โอ้ Xmax ไปไกลแล้ว skill เทพอีกแล้วฮะ โอ้ย ยอมไม่ได้ฮะยอมไม่ได้ฮะ เฮ้ย Xmax ไปไกลเลยว่าจะไปถ่ายความหล่อซะหน่อยนะ เอส พี อะ รถสวยมากฮะรถสวยมากรถเงาวับเลย เจ้าของดูแลดีมากฮะ เอส พี นี่ก็ออกมานานเลยนะ โอ้นี่ไงโอ้โหเฮ้ยคนละคันเนี่ย โอ้คันหล่ออยู่ข้างหลังเรานี่เอง แหม เสียดายครับผม ถึงทางเข้าบ้านแล้ว ไม่ได้ถ่ายเลย โอ้แต่หล่อมากครับรถสวยมาก เจ้าของดูแลดีมากฮะ เหมือนรถผมเลยนี่ <laughs> รถผมก็ดูแลดีนะ โอ้ข้างหน้ากันลั่นนะ โอ้โหโอ้ เอ็ม เอส เอ็กซ์ โอ้โห รุ่นนี้เนี่ยเอาไปขี่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะถือว่าดีมากนะ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนรถบุกเบิกอะ เหมือนรถ สาย enduro อะผมเรียกถูกเปล่าวะ enduro อะ เออสายกึ่งวิบากอะอันนี้มันแนวลุยได้อะ ผมก็ว่าจะหาซื้อมือสองนะกลับไปอยู่บ้านก็ไปขี่เลี้ยงวัวฮะ แล้วก็ทำเป็นรถวิบากเนาะใส่ยาง ดอกบังๆใหญ่ๆนะนะ น่าจะเท่ฮะ ใช้งานน่าจะได้ดีนะ อ่ะโอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะใกล้จะถึงที่บ้านผมแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ